ณรงค์สวัสดีครับอ่าทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่จังหวัดเลยครับมาฮึบโอ้มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศแบบอีสานอีสานนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ที่ตกปล่อยๆครับ บรรยากาศ สูตรกินขี้งัวครับ <laughs> โอ้นี่ครับทุกคนมาสิพามาเบิ่งบรรยากาศไอ้ในยุคคอกงัว มันสิเป็นจั่งใดผมบ่ได้อยู่กรุงเทพเด้อครับ ตอนนี้ผมอยู่ไอ้จังหวัดเลยนะครับเพิ่งอ่ามาเบิ่งงัวมัน มันเห็นผมมามันก็สิมานี่เฮ้ยมีเพื่อนเป็นวัวครับทุกคนนะบรรยากาศข้างหลังก็ดีครับทุกคน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างหลังนะครับ นะมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกครับทุกคน อุ้ย ไก่นะภารกิจของผมก็เอางัวเข้าเอางัวออกครับนะ ไปเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศฝั่งพู้นครับบรรยากาศดีคักครับพ่อพี่น้องฝั่งนี้สิเป็นคอกไก่นี่ครับฝั่งนี้สิเป็นคอกไก่ <laughs> มันก็สิทึบๆแหน่ล่ะครับ ทึบคักทึบแหน่นี่ฮัลโหลกุ๊ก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 อืมออกกล้องแหน่ออกกล้องแหน่เร็วไปอ่าแต่ก่อนหม้องนี้สิมีแพะครับ แต่ว่าขายเบิดแล้วนะครับ เพราะว่าบ่มีคนเบิ่งครับ เพราะว่าคนเบิ่งป่วยครับพ่อแม่พี่น้อง พาทุกคนมาเบิ่งเล้าไก่อึ๊บไปนี่บรรยากาศด้านหลังครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศด้านหลังที่เป็นจั่งซี้เนาะจังหวัดเลยนี่ครับโดนๆเที่ยนี่ ผมจั่งสิได้มานะครับนะโดนๆเที่ยสิได้มานะครับ มาเล่นซุเที่ยเนี่ยผมสิอยู่ที่อยู่จังหวัดขอนแก่นครับ อยู่ขอนแก่นอยู่อำเภอชุมแพครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอ่ามื้อนี้ก็อ่าพ่อป่วยครับ ก็เลยได้มาเบิ่งอ่างัวเบิ่งอ่าเลี้ยงไก่ช่วยเพิ่นเนาะ ที่จริงก็มีคนเบิ่งอยู่แหละครับทุกคนครับมีคนเบิ่งอยู่แต่ว่าก็อยากมาซอยครับเพราะว่าผมได้ไปเบิ่งอ่าได้ไปเยี่ยมอยู่โรงพยาบาลแล้วนะครับตอนนี้ก็ออกมาแล้ว เนาะแต่ว่าก็ยังเฮ็ดงานหนักบ่ได้ครับนะเสด็จพ่อยังเฮ็ดงานหนักบ่ได้ ก็ยังบ่ให้เฮ็ดนะครับ เพราะว่ายังเป็นไข้เป็นยังเป็นหวัดอยู่เลยตอนนี้ ไปผมจะพาให้เบิ่งบรรยากาศฟังพุ่นครับบรรยากาศดีครับพ่อพี่น้องเอ้ยขนาดหนาวเนี่ยเป็นในกลางเต็นท์ กลางหยังอีหลิ เป็นในกลางเต็นท์ โอ้ยมึน นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศ อันนี้จักเอิ้นว่าเผาไอ้ไอ้ เขาอย่างพวกเนี่ยผมกับบุ้งกันครับ ฝั่งนี้ก็ที่เป็นในเลี้ยงปลาครับพ่อพี่น้องครับเนี่ยครับแต่ว่าน้ำมันขึ้น น้ำมันขึ้นปุ่นมองสะพานมองยังกะ น้ำท่วมไปแล้วครับ นี่เป็นไงบรรยากาศดีวะ ดีครับ พ่อพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าเนาะโอ้ว่าจิไทยเบิ้งนะครับตอนเช้าหมอก หมอกเต็มหมอกยุ่งเทิงเขางามคักงามแน่ ร้านนี้เป็นกลางเต้นคักเต้นเนี่ย เป็นกลางเต้นแล้วก็ ยามมื้อแลงหน้าหนาวก็นั่งผิงไฟกันอยู่จั่งซี้แล้วได้บรรยากาศ ทุกคน อันนี้ ผู้ใดคิดฮอดบ้านเด้อบ่ได้กลับมาบ้านบ่ได้กลับมาอีสานก็เบิ่งเอาเด้อครับพ่อพี่น้อง นี่แหละ ความเป็นอีสาน ดินแดนที่ อ่ามันบ่ค่อยมีหยังครับ นะครับมันบ่ค่อยมีหยังดอกแต่ว่า มันมีอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือ ความสุขครับพ่อแม่พี่น้อง เนาะอย่างที่ผมได้บอกแหละ อีสานน่ะมันมีหยังบ่มันบ่มีหยังเลยเลยครับ มันมีความสุขครับ ความสุขที่ได้ กลับมาบ้านมาเบิ่งทุ่งนามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นะ แต่ก็ ผมก็สิได้ลงไปกรุงเทพคือกันนะครับเพราะว่าผมก็ มีเอ่อธุระฟังพุ่นคือกันนะครับ โดนๆเที่ยสิได้มาจังหวัดเลย อู้ นี่เป็นหม่องปลูกหญ้าครับปลูกหญ้าให้ควาย นะ ผมเพิ่งเอาหญ้าไปช่วง บ่ายสองนะครับบ่ายสองบ่ายสามนะ เพิ่งตัดหญ้าไปให้งัว เพิ่งตัดหญ้าไปให้งัวครับ ฮะตอนแรกก็ว่ายี่ทายให้ อ่า ให้เบิ้งแหละครับ ว่ายี่ทายให้เบิ้ง นี่ครับทุกคน เป็นไงบ้างครับนี่แหละครับบรรยากาศ ลานที่แบบว่ามันแบบได้บรรยากาศสุดๆครับพ่อพี่น้องเอ้ยเบิ้งพุ่นนะ มองนี่ก็เป็นร้าน คือเป็นร้านนี่กันร้านกว้างครับ เนาะ ฝนก็ตกไปปล่อยได้ตอนเนี้ย สีหน้าหนาวแล้วดิครับสีหน้าหนาวแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องสีหน้าหนาวแล้วก็ สิได้กลับมาบ้านเราเป็นบ่หน้าหนาว มารับลมหนาวอยู่บ้านอยู่อีสานบ้านเฮาดีกว่า สบาย นะ สบายอยู่อีสานบ้านเฮารับลมหนาวนั่งก่อไฟ กับพี่กับน้อง นั่งอ่า ปิ้งข้าวจี่ เนาะแซ่บๆอยู่บ้านเจ้ะ ฝนก็ตกแล้วครับ มันยามผมออกมาถ่ายมันก็ตกเนาะ ว้าว ของซี่เดี๋ยวตอนเช้าไหมตอนเช้านะผมสิพา ผมสิมาถ่ายเนาะมาถ่าย ตอนบรรยากาศตอนเช้านะครับ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะว่าบรรยากาศตอนเช้าตรงภูเขาเนี่ย มันสิเป็นจั่งใดเนาะว่ามัน งามบ่ทุกคน มันสิมีหมอก คือจังแบบ อยู่ภูทับเบิกเนี่ยครับนะแต่หากมันบ่หลายหรอกครับแต่แต่แต่บรรยากาศหม้องนี้มันได้เนาะมันได้บรรยากาศหม้องนี้มันได้ครับ นะด้านข้างที่เป็นทุ่งนา อันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ จะ มารีวิว <laughs> มารีวิวให้เบิ่งซื่อๆมีหยังดอก เพราะภารกิจของผมนี่ ยังอยู่อีสานอยู่กับประมาณ สองอาทิตย์ครับ นะอาทิตย์หน้าเนี่ย ผมก็สิได้ขึ้นไปกรุงเทพคือเก่าครับขึ้นไปกรุงเทพคือเก่า เนาะ สิพยายามถ่าย ให้เบิ่งเรื่อยๆ นี่ แต่ก่อน แต่ก่อนนี่ ตอนมาเที่ยวนั่นนะ มาหาปลาเด้นี่ มีปลาอยู่เด้นี่ เที่ยวนั้น มาเที่ยวนี้ก็ บ่ได้มาหาปลาครับ นี่พ่อพี่น้อง บักขามนี่บักขามหวานเด้นี่บักขามหวาน ขามหวานโอ้มีหยังน้อน่ะ นกบ่นั่น ด้านล่าง ฝั่งนู้นสิเป็นโรงเรียนครับด้านข้างนี่สิเป็นโรงเรียนสิเป็นโรงเรียน เฮ้ยนกนกนก ไหนน้อง บ่มีว่ะ นี่แหล้วพ่อพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้อยู่บ้านใดเหรอ บ้านไผ่ดิบ้านไผ่ครับบ้านไผ่ จังหวัดเลยครับ จังหวัดเลย บ้านไผ่จังหวัดเลย ครับตอนนี้ฝนตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้ว ผมก็ ขออนุญาต เข้าไปในบ้านดีกว่าเนาะ ไปเอา ผมยังนี่โดนอยู่ครับเนาะผมเดี๋ยว ผมสิถ่ายคลิป ให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ขี้ตมหลายครับ โอ้ เฮ้ยนี่แหละครับพ่อพี่น้อง บรรยากาศ ทุ่งนอกทุ่งนา ที่หลายๆคนเนี่ยมีความคิดว่า ไปเฮ็ดงานที่กรุงเทพนะครับเพื่อสิไปหาเงินมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กลับมาบ้านห่างคนก็บ่กลับมาห่างคนก็กลับมาครับ นะ ห่างคนเนี่ยผมเห็นใน TikTok นะ คือแบบ เขาบ่กลับมาบ้าน สี่ห้า ปีครับผมงงอีหลีว่ะ สี่ห้า ปีสาเหตุที่เขาบ่กลับมาบ้านก็บ่รู้ว่าเพราะอิหยังนะครับ มันอาจสิมีเหตุผลของเขาล่ะครับพ่อพี่น้อง เนาะแต่ผมเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยผมสิมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆห่างเที่ยเนี่ย ผมมาเนี่ยบ่มาแม่นแค่มามื้อสองมื้อครับผมมา สองอาทิตย์สามอาทิตย์พู้นน่ะเกือบเดือนก็มีครับเวลาผมกลับมาบ้านผมกลับมายาว เพราะผมกลับมาบ้านเนี่ยผมก็บ่อยากกลับไปกรุงเทพเดะเนี่ยเพราะกลับมาโดนแล้ว บ่อยากกลับมา บ่อยากกลับไปกรุงเทพอะบ่อยากขึ้นไปกรุงเทพ คันกลับมาบ้านโดนแล้วก็บ่อยากไป นะครับอยากอยู่บ้านดีกว่าเนาะ อารมณ์มันเป็นจั่งซั้นแหมนะคันผู้ใดเป็นคือผมเนี่ยคอมเมนต์เลยครับทุกคน นะประมาณนี้แหละครับ ด้านหลัง โอเคทุกคนครับ ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผมครับ สวัสดีเฮ้ยบ่แม่นช่องหยังวะมันคนละช่องกันนี่เนาะผมลืมไปเลยว่าจักช่องหยังช่องของผม ช่องณรงค์สวัสดีครับด้วยนะครับทุกคนโอเคครับอย่าลืมนะกด sub นะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับนะ เป็นช่องที่เพิ่งเริ่มทำเองนะครับทุกคน ที่จริงผมมีช่องอีกช่องหนึ่งนั่นแหละครับก็คือเป็น ณรงค์ Channel นะครับนะเป็นช่องที่ ผมเอาไว้ทำเกี่ยวกับ อ่า reaction เกี่ยวกับ คงเกี่ยวกับข่าว นะครับนะบางครั้งก็มีคลิปอื่นทั่วไปเนาะ ก็ปะปะปนกันไปนะครับแต่ว่า ช่องนี้ของผมก็จะ ทำเป็นแบบอ่า ไลฟ์สไตล์ทุกคนนะครับไลฟ์สไตล์ของผม คืออยากถ่ายไปโน่นไปนี่อยากเฮ็ดถ่ายธรรมชาติแบบแล้วแต่สิเฮ็ดว่าเนาะประมาณนั้นครับ เนาะ นี่ผมมีโอกาสได้มาที่จังหวัดเลยครับ ผมก็ได้โอกาสถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะบรรยากาศจังหวัดเลยตอนนี้บอกเลยว่าแบบโอ้ธรรมชาติแบบตรงถนนนะถนนนี่แบบ สวยงามทุกเลนครับบ่มีดอกเป็นหลุมๆเป็นบ่อครับถนนในมาจังหวัดเลยทุกคนได้มาปุ๊บโอ้โห แบบนี้เลย คือมันพัฒนาไปหลายอีหลีครับ เออมดกัดว่ะ มดกัดมดกัด ก็ไปยืนมอง ปวกมดห่างกินขวาเลย นะ ทุกคนครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ นะเดี๋ยวผมจะให้ลงเรื่อยๆครับฝนมันตก เนาะ ฮะ อย่าลืมนะครับกดซับให้ผมนะครับกดซับให้ผมแน่ ไปดีกว่าเว้ย บอเราก็ได้ บ๊ายบาย เฮ็ดหยังบ่ได้หยังกูมาถ่ายคลิปซื่อกูถ่ายแล้วจนกูปิดกล้องแล้ว เดี๋ยวกูถ่ายเรื่อยๆแหละถ่ายเรื่อยๆตัวนี้ละพากูแล่นนี่นี่คือบ่แม่นตัวนั้นน่ะตัวนั้นพากูแล่นน่ะตัวนี้ไอ้นี่อยู่ตัวนี้เนาะพากูแล่นเนาะ
อืม
ตัวนี้มันอันนี้น่ะแต่ตัวนั้นน่ะโคตรดื้อเลยนะน่ะตัวขาวยังไงน่ะ
เลย
น่ะ
โอ้อันนี้มันบ่มันบ่ค่อยเชื่องตัวมันเป็นงัวมัน
อืม
มึงเห็นลายมันบ่เนี่ย
อืม
ไอ
สม้อื่นน่ะกูจับได้เบิดละตัวนั้นล่ะ <laughs> กูไม่กล้าจับ
ลูก ลูกจิมมี่งัวพันธุ์น่ะจีโตบักใหญ่เนี่ยแต่อันนี้งามนะตัวสีแดงมีลูก
แต่ว่าตัวตัวพันธุ์ที่เราไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยไหม
อืม
ขายแล้วดิ
ขายแล้ว
อืม
เบิ่งขาขามันเกิดอันนั้นมัน
ขา
คันวางสิมันบ่ค่อยต้องหากับคอกอันนั้นครับคอกอันนั้น
ไอ้หม่องวางหม่องวางหญ้า
มันสิกินบ่ได้เบิด
หม่องวางหญ้าแม่บอกบอกให้พ่อเฮ็ดพ่อเราบ่เฮ็ด
อืม
หม่องวางหญ้าคือยังฟาร์มคนอื่นเห็นบ่
แม่นนั่นน่ะ
นั่นแหละแล้วให้มันป้อนหัวป้อนหัวไปกินน่ะ
เออป้อนหัวไปกินจั่งแม่นเดี๋ยวสิเฮ็ดเฮ็ดเอา
รอบหนาวแล้วค่อยมาเฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวกูสิขึ้นมาเฮ็ดอีก
เออมันขึ้นมาเฮ็ดรถขยันเบิ่งน่ะไก่แล้วไปทั่วไปทีบ่
อืมมันก็ง้อยจั่งซี้ล่ะ
จะมากินมั้ง
ผมตัวนี้แย่งกิน
บักนี่ซื้อหยังวะ
บ่รู้มันมันขกขาเจ้าของมันเอาเชือกออกจากขาบ่ได้
อืม ขี้อ้อเบ่งขี้ อ้าเบะ เบะ <laughs> เบ่งขี้
งัวแม่
ไป
เอานี่ออกแล้วโล่งดีแท้
โล่งแล้ว
อืม อันนี้มันบ่ได้ตีนี่นะ มันเลยว่าตีหลักเขาเด้อ